วัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้ สำนักงานเราคึกคักนะครับผม วันนี้ต้อนรับน้องต้องนะคะ มา ซ้อมเพลงวันนี้นะคะ เป็นบรรยากาศการซ้อมนะคะพี่น้อง
ลมหนาวพัดห่วงเฮา ลมเหนือพัดมาเบาเบา แต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ จากนามาเกือบสองปี อยู่ราชธานีเมืองไทย แดนดินถิ่นสะตอฝักใหญ่ แต่หัวใจห่วงหาบ้านเฮา ใจลอยว่า คิดฮอดบ้านเฮาแท้ คิดเด้คิดฮอดผู้บ่าว นัดกันวันออกพรรษา สัญญาว่าสิคืนบ้านเฮา ไปนั่งรุ่นสองเฮอหมองเก่า
เบิ้ลหัวน่ะนะ
หมองสองเฮานัดกันมันมา
เบิ้ลหัวเย็น
อายสั่ง ยังดังกองอยู่วอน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 หัวใจสุดห่วงหาวอนยามนอนก็กอดหมอนแทนอาย แอบขายน้ำมากระทิง หักกินสตอฟักใหญ่ อยากกินมากสตอเนื้อไก่ บ่คิดใส่มากระทิงบ้านเฮา คนอายพอ คนผู้เบาเอางาน สักให้หลอคงบ่ทันอายสิโวยวายอย่างแน่ผู้บ่าว อดใจรออีกจักปี ทั้งปีนี้นัดกันแล้วเปล่าปีสิมาจึงบอกกันน้องน้องสิตอบเพื่อเพลงกะทิ
บ้านบ้านเปิดแก๊สแต่ว่า
ซ้อมซ้อมนะ
มาซ้อมเอา อย่าสู้เศร้าเด้ออายคนหล่อ ส่งรอยยิ้มให้น้องก็
บอกบอกมี intro บอกขอเลยนะ
เขาเลยค่ะเขาเลย ต่อกันเลยเบเล่เบเล่เบเล่
มันสิว่ามีอันยูเทิร์นหั่นนะ
ยูเทิร์น ยูเทิร์น
โอ้ยอยู่เทิร์นมานะ
แม่ว่ายูเทิร์นมาแล้วพี่น้อง
แม่ก็บอกจักขับรถเนาะ
มันสิว่ามียูเทิร์น
มันสิบ่ย้อนบ่ย้อนมันไม่อยู่
ยูเทิร์น
มันไม่มี intro ค่ะ
ก็คือว่าก็คือว่าต่อต่อต่อ
ไม่เละไม่เละ
มันเป็น intro มันเป็น intro อันนั้นแล้ว
เออแมนแมนแมน
หนูก็เข้าเลย
เอาตึบตึบนี่ไอ้ปลาเลย
intro ไอ้ปลาเลย
เอาเอาเอาช่วงไหนลองเบิ่ง
ใครกัน
เอาต้องสุดท้ายพี่ว่า
บ่ได้ฟังจอยเกี่ยว ได้ฟังเดี๋ยวฟังเดี๋ยวให้นักดนตรีเล่นให้เลย
สิกลับคืนผิดกะทิ มีไอ้ปานบอกภาษาเขา อย่าสู่เศร้าเด้อไอ้คนหล่อ ส่งรอยยิ้มให้น้องก็พอ ไอ้คนหล่ออย่าโศกเศร้าเสียใจ น้องก็เป็น ธรรมดาบ่ได้มาจากสวรรค์ดอกอาย คนผู้สวยเรื่องของร่างกาย มาหัวใจยังบ่มีไผสู้ ยังแต่ตัวน้องที่ยังคือเมียเก่าของอายและนะ ยกไว้ นักหนาแก้มขาวชมพูเฮ็ดจังได้ก็ต้องให้ลองน้องนะ มันพาหัวใจน้องนี่ละบา ไปกับอายน้องสิเป็นพันยาอย่าเสียเวลาอายจะไปหอดเมียเก่าเรื่องสุดท้ายและที่มีบอกเจ้า เรื่องเมียเก่าน้องบ่ได้น้อยใจ เรื่องหญิงชายน้องสิขอเลี้ยงสาย จากมา ยังตาเปื้อนอย่าจำแค่หัวใจเคยยินหัวภาษาคำว่า ไม่ได้ส่ง
เสื้อแผ่ค่ะค่ะมีเพลงแม่พร้อมพี่น้อง
น้ำตาอายยังส่งสายตาบอกความซึ้งในใจ กลับมาแสนไกลหัวใจของเขา คนอย่าไว้
อันนี้เป็นช่วงซ้อมเป็นช่วงซ้อมนะคะพี่น้องค่ะ
คนคนคนเคยพังแล้วคนคนคนเคยพังเรื่องไงกันพอแล้วก็ยังได้เกี่ยวพันจับได้อย่าสู้ไปไกลฉันเบอร์ยังโทรมาเว้า แต่คุณก็เคยได้ข่าว ใจได้บอกเพราะคนรูปหล่อหนุ่มสารคามหรือมีสาวไหนใกล้กัน สาวบ้านไกลใจหุ่นกับพระธาตุตัวจะหุ่นยามอีกทีว่าข่าวจากอ้ายบ่มีว่าข่าวจากอ้ายบ่มียามพระธาตุปีนี้ก็คงบ่มีสอง มองแล้วหัวใจมันเศร้า มองแล้วหัวใจมันเศร้าสิเฮาเป็นแค่คนเก่าคนสารคามอ้ายคงบ่อยากว่าน้ำน้องผู้อยู่ไกลไผไม่อยากสิหาไม่แม่ไผไม่อยากก็เสียไม่แม่บ่สนบ่แค่คนไกลเอ้ยคนไกลเอ้ย สาวบ้านไกลใจหุ่นและพระธาตุและตัวจนหุ่นใจพี่ว่าข่าวจากอ้ายบ่มีว่าข่าวจากอ้ายบ่มียามพระธาตุปีนี้ก็คงมีสองเฮา มองเราแล้วหัวใจมันเศร้า มองเราแล้วหัวใจมันเศร้าเสียงเฮาเป็นแค่คนเก่าคนสารคามอ้ายคงบ่อยากว่าน้ำน้องผู้อยู่ไกลไผไม่อยากสิหาไม่แม่ไผไม่อยากก็เสียไม่แม่บ่สนบ่แค่คนไกลเอ้ย คนไกลเอ้ย
อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกนะคะพี่น้องคะ โอ้อันนี้เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมคะที่ร้องเพลงนี้
ใจเย็นนะพี่น้องเด้อเพลงนี้ยังบ่ลอยปานไหนเด้อ
เทื่อแรกบ่ค่ะที่ร้องใส่ดนตรีโอ้นี่ครั้งแรกที่ร้องใส่ดนตรีนะคะ พี่น้องคะ
ประมาณนี้ลูก
พอดีขึ้นบ่
คือคือไม่ไม่ต้องเอารอบเดียว ให้มันย้อนประมาณนี้แหละแฟนเก่าสารคาม ใช่ใช่ใช่
ไหน
เพลงนี้เมื่อกี้แหละก็คือให้มัน
ถ้าพรพิรดีสับมีดแล้วไม่ธรรมดา
สาวบ้านไกลใจหุ่นนี่แหละ เพราะว่าเพราะมันจะชินตรงนี้
แม่มา แม่มาคุ้มเองครับงานนี้ครับพี่น้อง
เออมันจะปกติมันจะชินตรงนี้นะ เออ ทีนี้ก็แล้วผัวผัวป้าป้าผัวล่ะ ผัวมา
<laughs>
หมายถึงว่าต่อเลยไหม ต่อหรือหยุด
เอาเบเล่ต่อยาวๆนะคะ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะคะรอพี่น้องไปลุ้นอยู่ใน เอ่อไลฟ์สดกลุ่มปิดวันที่ ยี่สิบสอง นี้นะคะ พี่น้องที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้นะคะพี่น้อง โอ้คือปอบแต่เนาะ <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพาพี่น้องมามาเบิงนะคะ บรรยากาศในสำนักงานเราวันนี้นะคะ ก็เอ่อน้องต้อมแสงจันทร์นะคะ มาซ้อมในวันนี้มื้อนี้อาจสิผิดพลาดแน่จักหน่อยเพราะว่าเป็นการซ้อมนะคะ พี่น้องอันนี้เป็นการซ้อมเนาะ อ่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ